สวัสดีครับผมเรานำทุกท่านมาชมเกมฟุตบอลยูโร 2020 ครับเป็นคู่ใหญ่ประจำค่ำคืนวันนี้ครับโปรตุเกสจะดวลกับทางด้านฝรั่งเศสครับ ก็สู้กันในกลุ่ม F ครับในนัดที่ 3 นัดสุดท้ายในรอบแบ่งกลุ่มนะครับซึ่งถือว่าเป็น Group of Death ของในรายการยูโร 2020 ครั้งนี้แหละครับโดยตอนนี้คะแนนเนี่ยเป็นทางฝั่งของ ฝรั่งเศสครับนำเป็นจ่าฝูงอยู่ครับ2เกมมีอยู่4แต้มตามด้วยเยอรมนีครับ2เกมเก็บได้3แต้มแล้วก็โปรตุเกสอยู่อันดับที่3ครับส่วนอันดับที่4เป็นทางด้าน ฮังการีนะครับ วันนี้ในส่วนของผู้เล่นของโปรตุเกสแล้วครับแนวรุกเนี่ยมีบรูโน่ เฟร์นันเดสครับแล้วก็สามประสานเป็นโจต้าคริสเตียโน Ronaldo แล้วก็แบร์โดซูวาครับ ส่วนทางด้านฝรั่งเศสเนี่ยก็จะยืนประจำคู่กันเป็นทางด้าน เอ็มบัปเป้กับคาริมเบนเซม่านะครับแล้วก็มีอองตวนกิสมันคอยสนับสนุนแล้วครับแดนกลางก็แน่นนะครับมีป็อกบากองเต้แล้วก็โตลิโซ ชนะก็จะเป็นผลดีสำหรับ ทั้ง2ทีมนะครับแต่ว่ามันก็จะมีหนึ่งเดียวนะครับที่จะเก็บใช้ได้หรือว่าอาจจะเสมอกันแล้วก็ มีแต้มขยับเพิ่มขึ้นมาครับสำหรับโปรตุเกสก็อาจจะได้ลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดที่ต้องการ เข้าไปเพิ่มจากทั้งหมด6สายนี้อีก4ทีมนะครับครับเกมเริ่มแล้วนะครับโปรตุเกสเริ่มกันแล้วดูกาดแม่ไหลมาติด เก็บได้ดีเดโลเปเรล่าคืนครับคาโยจ่ายมาโปรตุเกสยังได้ดูแล้วโอ้โหดูครับทะลุช่องมาลึกเลยตามมาเก็บบอลได้นะครับเอร์นันเดส โตลิโซ เล่นกับปาบาอย่าลืมนะครับคู่นี้ค่ำคืนวันพุธนี้ครับคืนนี้ครับเวลา 02:00 นครับ เราก็มาทำคลิปให้ชมกันดึกๆครับช่วงนี้ก็ ไม่ค่อยจะมีเวลาได้ทำคลิปให้เพื่อนๆได้ชมกันสักเท่าไหร่นะครับต้องกราบขออภัยไว้ด้วยนะครับแต่ถ้าใครยังอยู่รอชมฟุตบอลก็มาชมกันผ่านทางช่องของเรากันได้นะครับ ทุ่มของโปรตุเกสครับทุ่มมาแล้วจังหวะชิงตัดหน้ามุงได้ก่อนครับบอลเลยมาถึงปาวาโตริโซคืนปาวาแล้วครับ คิมเพมเบ้ มาถึงเอเนเดส จะพาบอลไปข้างหน้าเจอขวางอยู่นะครับ ย้อนขึ้นมาคองเต้กลับที่คิมเพมเบ้แล้วครับแล้ววางข้ามฟากมาแล้วครับถึงปาวาหม่งได้ก่อนว่าชนกันผู้สิน ให้เป็นบอล ฝั่งของฝรั่งเศสได้ลุยต่อแล้วครับ คองเต้มาที่เอเนเดสแล้วจะบังก็ไม่บังไม่ได้เหยียบขาสกัดไว้ได้ก่อนครับเป็นบอลของฝรั่งเศสคองต่อ ออกมาขวาครับปาวา ขวางกลางกิสมันให้กับกองเต้แล้วถึงเอ็มบัปเป้ครับโอ้โหได้งางซัดว่ามาบล็อกได้ทันนะครับ โอ้ดูครับฝรั่งเศส เอาครับที่จะลุ้นจบสกอร์ให้ได้แล้วครับ บอลจากกริสมันมาถึงกองเต้แล้วให้เร็วที่เอ็มบัปเป้นะครับเราพยายามจะพลิกจบสกอร์เร็วแต่ว่าเจอป้องกันไว้ก่อนเลยครับ แต่มุมเล่นสั้นของฝรั่งเศสปาวาจะขวางบังแล้วเจอเคลียร์สกัดออกด้านข้างไปครับ ยังได้ทุ่มต่อเลยครับฝรั่งเศส โตลิโซวนหาเพื่อนกองเต้เคาะใกล้กับกริสมันแล้วถึงเบนเซม่าเลยครับโอ้โหจังหวะแต่งบอลแล้วพลิก กับตัวยิงเร็วครับน้ำหนัก ความแรงยังไม่ได้ครับแต่ไม่เป็นงานง่ายของ ลุยพาติซิโอแล้วครับ ปัญหาเกมรับของโปรตุเกสกับเกมที่เจอกับเยอรมนีนี่ชัดเจนในฝั่งของ วิงแบ็คทั้งสองฝั่งครับทั้งราฟาเอลเกเรโรแล้วก็นิลสันเซเมโดนะครับตอนนี้ต้องมาเจองานหนักด้วยครับดวลกับ เบนเซม่ากับเอ็มบัปเป้นะครับ ปาวาครับให้ที่เอ็มบัปเป้บังเบเดียสไว้ก่อนเลยครับนี่ <laughs> ดูครับความ แกร่งความกล้าของเอ็มบัปเป้นะครับ ปาวา ยังหาช่องเปิดแล้วหยอดด้วยสายมาขึ้นโขกโอ้โหป๊อกมาไม่ให้โฉบมานี่ โอ้โดนทำลายจังหวะช่วงลอยตัวนะครับ เกือบจะได้กดหนึ่งๆแล้วป๊อกมา บอกมาถึงบรูโน่ก็หายไปจากเกมที่เล่นกับเยอรมันด้วยครับบรูโน่วันนี้ครับบทบาทยังน้อยครับเป็นบอลของฝรั่งเศสเบสมาคืนกริสมัน ปั่นเกมตรงกลางครับออกมาที่ปาวาเติมบ่อยแล้วนะครับ กลับมาที่โตลิโซ ให้ <laughs> เจอบล็อกก่อนแล้วบอลถึงโจต้าครับโปรตุเกสโรนัลโดทำทางไปแล้วครับเจอกองเต้ตามประกบนี่ครับคอย ปั่นป่วน Ronaldo อยู่แล้วให้มาเบลสุบาหยอด <laughs> ย้อนหลังไปหน่อยครับยังได้อยู่โปรตุเกส แล้วเกเรโลบูโน่ชิงคืนเอาแล้วดูครับให้ขาดเกินแล้วเสียบอลไปครับ เบนเซม่า ออกบางซ้าย เล่นกับบอกบาเบนเซม่าคืนครับเอเนเดส วางมาแล้วโอ้โหแรงแล้วก็ลึกไปแล้วครับว่าจังหวะเร่งของฝั่งโปรตุเกสครับ ลูคัสเอร์นันเดส จะเก็บประตูของโปรตุเกสครับต้องตั้งเกมขึ้นมาใหม่ครับเกมมา33นาทีครับสกอร์ยัง 0-0 ครับคู่นี้ อย่างที่เรียนไปช่วงแรกว่าถ้าเสมอกันนี้ก็จะจบ3นัดฝรั่งเศสก็จะมีอยู่5คะแนนนะครับ ก็ต้องไปดูผลคู่ระหว่างเยอรมนีกับฮังการีด้วยนะครับ ส่วนโปรตุเกสนี่ก็ ผลเสมอนี่ก็ ต้องไปดูผลของคู่ฮังการีกับเยอรมนีด้วยนะครับว่าจะเตะพร้อมกันนะครับ เราจะลุ้นอันดับ3ที่ดีที่สุดแล้วดูการ์ดของฝรั่งเศสมาเบนเซม่าครับโอ้โห ว่าบอลมาจากเอ็มบัปเป้ให้มาสวยเลยครับแล้วพลิกยิงก็ดีแล้วแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับเบนเซม่า โอ้โหดูครับอันนี้ฝั่งของเปเป้มาได้เลยครับเบนเซม่า หักข้อ สุดแล้วก็ ยิงไม่ตรงกรอบนะครับเบนเซม่า บอลเริ่มใหม่ครับฝั่งของโปรตุเกส เข้าสู่ช่วงท้ายของครึ่งแรกแล้วนะครับ เกมถือว่าฝรั่งเศสดูดีกว่าชัดเจนครับมีโอกาสได้ลุ้นมากกว่า ขึ้นไม่ได้เลยครับวันนี้เนลสันเซเมโด คริสเตียโนโรนัลโดได้ยิงดูบ้างครับ <laughs> โกโยส ไม่พลาดเลยครับ เปิดมาแม่นๆขึ้นขวาใหม่ที่ปาวา กลับมาที่คริสมันซ้ายมีรออยู่ครับเฮอร์นันเดส ที่หาอะไรครับแล้วมันแต่งมากจังหวะไปหน่อยครับเสร็จวิลเลียมคาวโยก็ไปเร็วไม่ได้ ย้อนเปเป้ถึงลูเบนดิอาสนะครับ ก็ไม่อยากที่จะพลาดเสียประตูก่อนนะครับฝั่งของโปรตุเกสก็จบครึ่งแรกไปเลยครับยังทำอะไรกันไม่ได้ครับสกอร์ 0-0 ครับโปรตุเกสกับฝรั่งเศส ในการแข่งขันยูโร 2020 กลุ่ม F นะครับนัดสุดท้ายครับ ในรอบแบ่งกลุ่ม เอาละครับมาชมเกมกันต่อครับอีก 45 นาทีครับ ค่ำคืนนี้ครับที่จะแข่งคือพุธที่ 23 นี้เวลา 2:00 ครับเพื่อนๆที่ อยู่ดึกก็ เลยเที่ยงคืนนี้ไปอีก 2 ชั่วโมงเลยครับ รอชมกันได้นะครับ เนลสันเซเมโดคืนมาถึงเปเป้ครับ โปรตุเกสได้พยายามจะเซตเกมขึ้นไปแต่ว่ามันกดดันฝรั่งเศสไม่ได้เลยนะครับเราโอกาสลุ้นสกอร์นี่น้อยเหลือเกินนะครับครึ่งแรก โชต้านี่ครับเจอดักอีกแล้วครับ การยืนเกมรับวันนี้ก็มีกองเต้ที่เนี่ยตาม คอย ก่อกวนคริสเตียโนโรนัลโดอยู่นะครับไม่ให้ เล่นบอลง่ายๆ เป็นหัวใจหลักของโปรตุเกสนะครับในแนวรุก ปาวาครับขวามาเลยครับฝั่งของฝรั่งเศส โตลิโซเล่นกับปาวาเอาแล้วหลุดมาด้วยครับการแล้วตวัดมาได้กรอบเขตโทษแล้วโอ้โห มาตะเลยไปนี้เสร็จเบนเซม่าเลยครับโอ้โหจังหวะมงสกัดครับ โอ้คือไปครับโปรตุเกส เอาครับฝรั่งเศสเริ่มเร่งเครื่องแล้ว โตลิโซคืนปาวาดูครับเมื่อสักครู่นี้ เข้าใจกันดีเหลือเกินครับเราหยอดมาใหม่เบนเซม่าได้กดโอ้โห ดูครับอีกครั้งหนึ่งของคาริมเบนเซม่าครับ โอ้โหนี่ ซ้ายของปาวานะครับเล็งแล้วหยอดเร็วครับเบนเซม่าคือวิ่งโฉบมาแล้วนะครับแล้วมาถึงก่อนด้วยก็แต่ว่าเดี๋ยวให้บอล เข้าที่เสาแรกครับมันคับยากครับเบนเซม่า โอ้โห โอกาสเริ่ม เพิ่มมากขึ้นเรื่อยๆครับฝรั่งเศส โปรตุเกสนี่ยังเงียบๆเลยครับวันนี้บรูโน่นี่หายไปจากเกมเลยนะครับ จะเจาะโอ้เดี๋ยวดูเอ็มบัปเป้พลิกดีมาได้กัดได้ซัดเองเลยครับโอ้โหปาติซิโอครับ ช่วยโปรตุเกสไปได้ครับโอ้ของเอ็มบัปเป้ เมื่อสักครู่นี้หลอกหายเลยครับ ดูเล่นงานครับเบเนียส ผมมีความเร็วอยู่แล้วนะครับเอ็มบัปเป้ วางมาอย่างมงย้อนกลับมาได้ครับรูเบเนียส60 นาทีครับเกือบจะโดน France เจาะประตูแล้วนะครับโปรตุเกส ตอนนี้ก็ดูเป็นรองชัดเจนนะครับนี่ครับ โอ้โหกริสมันก็เป็นจังหวะ โดนทำฟาวล์โดยได้เปรียบอยู่ครับฝรั่งเศส โตริโซเอ้าแล้วไม่มองเพื่อนครับจ่ายเสียครับเรียมพโยดักได้โปรตุเกสมาเนลสันเซเมโด นี่ครับพอจะขึ้นเร็วก็ไม่กล้าครับเสี่ยงครับเพราะ แนวรุกฝรั่งเศสนี่อันตรายทั้งนั้นเลยครับ เบนเซม่ากริสมันแล้วก็เอ็มบัปเป้โอ้โหชนดื้อๆเลยครับนี่ <laughs> มาโตริโซแล้วได้ด้วยครับโอ้โหเซน ว่าเป็นจังหวะที่ความแข็งแกร่งของร่างกายนะครับเข้าปะทะกันพอดี พอกบาครับไปเลยครับแล้วงัดมาลิงเบนเซม่าอยู่แต่สองตามเก็บโตริโซให้มายังเข้าทางอยู่ครับแล้วดู <laughs> เฮลิซ้ายปาวามงย้อนเก็บถึงวาราน มาใหม่ครับทางขวาของฝรั่งเศส โตริโซมาถึงกริสมันซัดด้วยสายเอาแล้วบอกเข้าทางเบนเซม่าครับโอ้โหเรียบร้อยกับ 1-0 ครับฝรั่งเศสขึ้นนำจนได้ครับจากคาริมเบนเซม่าครับ โอ้โหกริสมันได้ ง้างเท้ายิงครับจังหวะเจอบล็อกที่บอลยังดีครับไปเข้าทางคาริมเบนเซม่าครับแล้ว แต่จังหวะนี้ไม่พลาดเลยครับระยะตรงนั้นของเบนเซม่า เอาละครับเอาจนได้ครับฝรั่งเศสขึ้นนำโปรตุเกสเลยครับ1-0ครับ บอลมา จากทางขวาครับปาวาถึงโตริโซแล้วดูกริสมันครับขยับมารอนะครับแล้วนี่ครับจังหวะซัดแล้ว พอบอลมัน กระดอนไปเข้าทางเบนเซม่านี่กลายเป็น โดนเล่นงานเลยครับโปรตุเกสนี่ครับ รอด บางขามาด้วยครับแล้วนี่ครับมันก็มีโชคด้วยครับช็อตนี้ เราต้องชมว่าเบนเซม่านี่ อยู่ถูกที่ถูกเวลาครับ 1-0 ครับประตูสำคัญมาครับของฝรั่งเศสครับ จบด้วยชัยชนะของฝรั่งเศสก็จะเก็บ แต้มไปเป็น7แต้มนะครับในการแข่งขัน3นัดก็การันตีการเป็นแชมป์กลุ่มครับสำหรับฝรั่งเศส ก็ต้องดูเกมกันต่อเลยครับเวลายังเหลืออยู่ เนลสันเซเมโดนี่ต้องขึ้นครับแล้วขึ้นจะลงทันไหมนะครับตอนนี้เบนเซม่ารออยู่ทางซ้ายเบนเซม่าผาไปเองก่อนแล้วเพื่อนยังเติมไม่ได้ ถึงกริสมันให้มาแล้วดูหาช่องมาเอาแล้วเนลสันเซเมโดตามบล็อกมาไม่ดีแล้วโอ้โห โอ้นี่เลยครับปอปอกบาครับ2-0ครับของฝรั่งเศส โอ้โหแต่ละช็อตครับวงผิดพลาดครับ แนวรับของโปรตุเกสครับ ดูการตามปอกบาให้แล้ววิ่งทำทางไปเลยครับแล้วดูตัวโซ่คริสมันปล่อย หลอกปล่อยให้นะครับแล้วปอกบาโอ้โหดูครับ การเข้าอกเข้าใจกันครับ ในการทำเกมของฝรั่งเศส ดูกริสมันครับ ไม่เล่นนะครับคือปล่อยให้แล้วป็อกบาโอ้โหจังหวะพลาดของ เนลสันเซเมโดเลยครับต้องรับผิดชอบตรงนี้เลยไปเลยครับโอ้โหแล้ว 2-0 ครับฝรั่งเศส ยิงเจ็บขาดมากครับป็อกบาโอ้นี่ดูครับ พอบทจะได้ประตูนี่ก็ไหลเลยนะครับ แล้วแนวรับโปรตุเกสนี่มีปัญหาชัดเจนครับ จากเกมที่ เล่นกับเยอรมันนีนี่โดนคู่แข่งทะลุทะลวงทางด้านริมเส้นซ้ายขวานี่งานเข้าหนักเลยครับแล้วโอ้โห มาคริสมันจะรีบให้กับ เบนเซม่าเลยครับ เอาละครับช่วงไม่ถึง10นาทีแล้วครับของเกม จะครบ90นาทีครับดูว่าโปรตุเกสจะตีตื้นกลับมาได้หรือไม่นะครับ Ronaldo กับบรูโน่วันนี้ไม่มีส่วนร่วมเลยครับอีกคนหนึ่งเป็นดิโก้โชต้าครับเจอตามตลอดแล้ว <laughs> ได้ส่องไกลครับว่า เบาไปครับเข้ามือของโยลิส เตะไปมาก็เป็นโปรตุเกสเก็บได้ แบโดซิวานี่ครับก็ผ่านแนวรับฝรั่งเศสไม่ได้เลยครับเบนเซม่ากริสมัน ให้ป็อกมาครับ ที่เติมซ้ายป็อกมาให้คืนกริสมันกริสมันแต่งหาช่องเองครับกริสมันจะโยกโอ้โห วิลเลียมคาร์โยก็ตามแย่งคืนมาได้นะครับ นาทีสุดท้ายของเกมแล้วครับ Ronaldo ให้มาก็ น้ำหนักไม่ได้ครับ Ronaldo แล้วทด1นาทีด้วยครับ แล้วก็จบเกมครับฝรั่งเศสทำได้ครับโอ้โหเอาชนะโปรตุเกสไปได้2-0ครับอย่างไรอย่าลืมไปชมคืนนี้กันด้วยนะครับคู่นี้เวลา 2:00 นครับผมเกมนี้ขอบคุณที่ติดตามรับชมนะครับไปเจอกันใหม่ครับสวัสดีครับ